ครับสวัสดีครับ มานะครับ ผมต้อมพอเพียงอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมแปลงแล้วนะครับ มาให้ดูชัดๆก่อนเนาะนะครับ ผมแปลงแล้วนะครับ ใส่ pressure เห็นไหมครับ แปลง ใส่ nipple pressure เข้ามานะครับ ส่วนสายน้ำมันเห็นไหมครับ วิ่งมาหาคาบูเลย นะครับ ก็ยังมี regulator เหมือนเดิมนะใช้ยังใช้ regulator เหมือนเดิม นะครับอ่าโอเคนะเดี๋ยวมันจะชนมันจะไม่เห็นนะครับอ่ะยังใช้ regulator เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ถอดปั๊มออก แล้วผมก็เดินสาย drain ทิ้งไว้ นะครับ ไม่ไม่ต้องอุดนะ ตรงท่อนี้ไม่ต้องอุดนะครับ ตรงดูปั๊มตรงนี้ไม่ต้องอุด ฝาตูดตรงนี้ไม่ต้องอุดนะครับ ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมใบสิบหก หกเหมือนเดิม หัวเทียนตัวเดิม ไม่ได้แก้อะไรเลย นะครับ มามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ แปลงเรียบร้อยนะครับ อ่ะ อ่ะมาดูกันครับ อ่ะมาดูกันครับ แล้วก็ปรับจูนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว อ่ะเริ่มกันเลยครับ นะครับ อ่ะดูรอบเดินเบาก่อน เดินเบาครับ อ่ะเอาเดินเบาที่รอบใกล้เคียงกันก็คือ สองพัน ถึง สองพันเอ็ด นะครับ อ่า สองพัน นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ด้วยซ้ำ สองพัน ไม่ถึง สองพันเอ็ด ด้วย เรียบๆเลย นะครับ ดูนะครับ อ่า สองพันเอ็ด อ่า ไม่เท่ากันแหละ เอาง่ายๆนะครับ ไม่มีปัญหาเลย เรียบๆเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ เร่งร้อยบ้างนะครับ มาดูรอบปลาย น่ากลัวนะครับ จะเร่งไม่นานนะ ผมจะเร่งไม่นานนะครับ น่ากลัวมาก ครับ รอบปลายนะครับ ได้หนึ่งหมื่นสามร้อยหนึ่งหมื่นสี่ร้อยรอบ รอบปลายก็ไม่ได้แตกต่างจากปั๊มเลย นะครับ ไม่ได้แตกต่างเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองดูการตอบสนองของคันเร่งก่อนนะครับ กระชากจากเดินเบาไปร้อยครับ กระชากจากเดินเบาไปร้อยครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค ดับเลยนะ ผมดับเลยนะครับ อ่า ถือว่าสมบูรณ์มาก ผมว่ามัน มันไม่ได้แตกต่างอะไรเลย แต่ว่าลองดูดีๆนะครับ รอบปลายอาจจะหน่วงแบบว่า อย่างเช่น สมมุติว่าเราใช้ปั๊มเนี่ย เครื่องเนี่ย มันจะแตะรอบปลายเร็วกว่า เช่น สมมุติว่าเรารอบปลายที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นรอบเนี่ยนะครับ เราใช้หนึ่งวินาที แต่ถ้าเครื่องปั๊มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด วิ อันนี้อาจจะแบบว่ามันจะ มันจะปี๊ดขึ้นไปเร็วกว่านะครับ แต่ เราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่แพททง pattern อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คงจำเป็นแต่เราบินสกงสเกลนะครับ ไม่ได้แบบ แบบขนาดนั้นคือไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะครับ ผมลองดูก็เนียนเลย เนี่ยนะครับ เนียนกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจาก จากจากปั๊มเลยอ่ะผมนะครับ จากที่ผมสัมผัสดูนะ แล้วก็ส่งสมาชิกหลายท่านส่งมาให้ทำก็ทำอย่างนี้แหละ ส่งกลับไปก็ใช้งานได้ปกติ ยังไม่เคยเจอปัญหา feedback กลับมานะครับ ก็ร่วมๆสิบเครื่องละ แปลงเป็นไม่ปั๊มตัวนี้ นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปยาว โอเคครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ แปลงร้อยห้าห้าแปลงเป็นไม่ปั๊มครับผม